สวัสดีครับ ผมธิติพันธ์พัฒนามงคลนะครับ เป็นกองบรรณาธิการนิตยสารสารคดี และก็เป็นผู้เขียน Pocket Book เล่มนี้นะครับ Earth Cry การต่อสู้และความหวังในวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ก็คือปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า เป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ผมอยากจะชี้ให้เห็นถึงแหล่งกำเนิดอยู่แหล่งหนึ่งนะครับ ที่มักจะถูกมองข้ามไป ไม่ได้รับการพูดถึงมากเท่าที่ควรนะครับ โดยทั่วไปแล้วเมื่อพูดถึง pm สองจุดห้า เราจะมองไปถึงที่มาที่มาจากการเผาในที่โล่งนะครับ เป็นการเผา เศษซากวัสดุ เหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับ หรือการจุดไฟเผาหลังทำนา แล้วก็ถ้าเป็น ปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มักจะพูดถึง ควันพิษที่ถูกปล่อยมาจากยานยนต์นะครับ เครื่องรถยนต์ต่างๆ ถึงขนาดว่าเมื่อตอนเดือนมกราคม ที่ผ่านมานะครับ ช่วงต้นปีเนี่ย ช่วงที่กรุงเทพมหานครประสบปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า อย่างหนักนะครับ ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ก็กำหนดนโยบายมาตรการ พื้นที่คาร์บอนต่ำนะครับ Low Emission Zone นะครับ แอล อี แซด เนี่ย เพื่อควบคุมรถที่จะเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพนะครับ ตามแนวถนน รัชดาภิเษก ประมาณ ยี่สิบสอง เขต ห้ามไม่ให้รถบรรทุกรถขนาดใหญ่ที่ไม่ผ่านการตรวจ เกี่ยวกับมาตรฐานการปล่อยควันดำเนี่ยให้เข้ามาในพื้นที่ชั้นในที่ว่านะครับ ด้วยความ ด้วยความตั้งใจว่าจะลด ค่า pm สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ ซึ่งเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับ รถยนต์ มากเลยนะครับ ให้ความสำคัญมากถึงขนาดออก กำหนดกฎเกณฑ์มาตรกฎเกณฑ์มาตรการที่เพื่อจะลดรถยนต์ที่แล่นเข้ามา แต่จริงๆแล้วนะครับ มีการศึกษาค้นคว้าพบว่า ต้นตอที่สำคัญ ของมลพิษทางอากาศนะครับ และฝุ่น pm สองจุดห้า ในเขตเมืองเนี่ย ที่มาของที่มาของฝุ่น pm สองจุดห้า ที่ว่าเนี่ยคือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลาง แล้วก็รวมถึงโรงงานขนาดเล็กหลายๆแห่งด้วยนะครับ โดยเฉพาะโรงงานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ใกล้เคียงที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากเนี่ย ก็คือโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล สองโรงสำคัญนะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือและพระนครใต้ กับอีกแห่งหนึ่งคือโรงกลั่นน้ำมันนะครับ ที่ตั้งอยู่กลางกรุงเทพเลยติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือโรงกลั่นน้ำมันบางจาก ทั้งสามโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รวมถึงโรงไฟฟ้าแล้วก็โรงกลั่นน้ำมันที่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าลองแมปแผนที่ดูอ่ะเราจะพบว่าเขาตั้งอยู่สามจุดเรียงกันเป็นสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมที่โอบล้อมพื้นที่กรุงเทพเอาไว้นะครับ เป็นแหล่งที่ปลดปล่อยสารพิษสูงมากนะครับ อาจจะเทียบได้กับรถยนต์เป็นแสนๆคันเนี่ยที่ถูกมีมาตรการควบคุมการปลดปล่อยก๊าซเนี่ย แต่ว่า อันนี้คือการตั้งคำถามว่าเรามองแหล่งกำเนิดที่เป็นขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดฝุ่น pm สองจุดห้า คือโรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั้งสองแห่ง เรามองเห็นปัญหาที่เกิดจากโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็โรงไฟฟ้าเหล่านี้น้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ ในจังหวัดปริมณฑลของกรุงเทพก็คือจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็มีการศึกษาของมูลนิธิบูรณนิเวศนะครับเขาทำโครงการสมุทรสาครสีเขียว ก็พบว่า มีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมายาคติอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันกับกรุงเทพนะครับ ก็คือเชื่อกันว่าค่าฝุ่น pm สองจุดห้า ค่ามลพิษทางอากาศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากยานพาหนะ เกิดจากรถยนต์ ซึ่งมันก็สะท้อนไปทำให้เราอาจจะมีการผลักดันให้ มีการใช้เครื่องยนต์ ยูโร ไฟว์ หรือที่พัฒนากว่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วต้นตอของมันจริงๆอ่ะก็คือโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งต้องยอมรับว่าพื้นที่สมุทรสาครเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่เยอะมากนะครับ ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำเป็นต้นตอของฝุ่น pm สองจุดห้า ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ก็เช่นเดียวกัน จะ เราจะมองถึงต้นตอเนี้ยคือต้นตอมันมีหลายต้นต้นตอนะครับ เราไม่ได้ปฏิเสธว่าจริงๆแล้วรถยนต์ยวดยานพาหนะก็เป็นสาเหตุหนึ่ง การเผาในพื้นที่โล่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งจริง แม้แต่การทำทำครัว ทำอาหารเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกัน แต่ทำไมต้นตอที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันถึงไม่ไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก แล้วก็ เหมือนจะได้สิทธิพิเศษที่ทำให้ไม่ได้ไม่ได้ถูกมาตรการควบคุม มากสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเกิดฝุ่น pm สองจุดห้า ขึ้นมา พื้นที่สมุทรสาครเองเนี่ยเราอาจจะมีภาพว่ารถติด ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารถติดจริงๆ จนทำให้อาจจะรู้สึกไปว่าปัญหาฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากรถยนต์มาจากยวดยาน โดยที่มองข้ามโรงงานอุตสาหกรรมที่มีอยู่จำนวนมากๆไปนะครับ ทีนี้ทางแก้ปัญหาควรจะเป็นยังไง ทางแก้ปัญหาเนี่ย เมื่อเราพิจารณาถึงต้นตอของฝุ่นที่แท้จริงเห็นว่ามีหลากหลาย แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรม โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้าเป็นหนึ่งในนั้นแล้วเนี่ย วิธีแก้ปัญหาก็ มันทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น เพราะต้องจริงต้องเราต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรการ แอล อี แซด Low Emission Zone นะครับ ที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดเนี่ยเพื่อควบคุมปริมาณรถที่จะวิ่งเข้ามาสู่พื้นที่ชั้นใน หรือสนับสนุนให้มีการไป เปลี่ยนเครื่องยนต์ที่ทันสมัยมากขึ้นเพื่อจะลดการเกิดฝุ่นควันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทั้งสิ้นนะครับขณะที่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอ่ะมันควรจะเป็นการถ้าถ้าแบ่งออกเป็นระยะ เร็วระยะปานกลางหรือระยะยาวเนี่ยระยะเร็วเนี่ยก็ต้องบอกว่า คือทางโรงกลั่นหรือโรงงานเหล่านี้ครับโดยปกติแล้วเขาจะมีช่วงเวลาที่ ปิดทำการปิดปิดเพื่อซ่อมแซมหรือเพื่อบูรณะซ่อมแซมเนี่ยประจำปีอยู่แล้ว ระยะเวลาอาจจะประมาณสี่สิบห้าวัน จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะทางภาครัฐอ่ะควรจะควบคุมหรือเสนอแนวทางว่า ให้คุณคำนึงถึงมลพิษค่ามลพิษทางอากาศค่า pm 2.5 ที่มันเพิ่มสูงขึ้นว่ามันเพิ่มสูงขึ้น ในช่วงเวลาไหนถ้าโดยปกติเรารู้กันว่าค่า pm 2.5 ของกรุงเทพแล้วก็เขตเมืองเนี่ยมันมาจะขึ้นสูงช่วงปลายปีต่อต้นปี ช่วงเดือนธันวาหรือช่วงเดือนมกราเป็นไปได้ไหมที่จะขอความร่วมมือจากทางโรงกลั่นหรือโรงไฟฟ้าให้ปิดเพื่อบูรณะซ่อมแซม อุปกรณ์ประจำปีอ่ะสี่สิบห้าวัน ในช่วงนั้นๆนะครับอันนี้จะเป็นมาตรการระยะสั้นที่สามารถทำได้ หรือถ้าเป็นมาตรการระยะกลางนะครับผมก็คิดว่า มันจะมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลักดันเนี่ยอากาศสะอาดเนี่ยเขาพยายาม ผลักดันให้มันผ่านให้ได้ก็คือพรบที่จะเปิดเผยค่าการปลดปล่อยมลพิษของแต่ละแห่งอะว่า โรงงานแต่ละโรงงานมีวัตถุอันตรายหรือมีแหล่งกำเนิดที่จะเป็นตัวปลดปล่อย เชื้อเอ่อมลมลภาวะค่ามลภาวะได้สักเท่าไหร่เขาอยากให้เปิดเผย เปิดเผยตัวเลขเหล่านี้ครับเพราะว่าเช่นกันต่อให้ทุกวันนี้นะครับเราวัดค่าค่าฝุ่นควันหรือค่ามลภาวะที่ ที่เขาเรียกเขาว่าปลายปล่องอะครับก็คือหมายถึงว่าส่วนส่วนปลายสุดของปล่องโรงงานที่อยู่สูงๆอะฮะที่อยู่บนฟ้าเนี่ย ก็เป็นการวัดค่าที่ปลายทางเหมือนกัน ซ้ำบางทีต้องบอกว่าค่าค่าเหล่านี้บางทีถึงแม้มันจะเป็นไปตามกฎหมาย แต่ก็ต้องบอกว่าที่มันผ่านที่มันเป็นไปตามกฎหมายก็เพราะว่ากฎหมายทางด้านนี้ของประเทศไทยมันอ่อนมาก มันไม่ได้ตัวเลขค่าตัวเลขอะมันไม่ได้เข้มงวดเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ มันเป็นค่าที่ใช้ในประเทศ ของเราประเทศที่กำลังพัฒนาถ้าไปเทียบ ค่าบางอย่างไปเทียบกับญี่ปุ่นหรือประเทศอเมริกานี่ก็ตัวเลขมันคนละตัวกันเลย ไหนจะต้องบอกว่า บางทีมลพิษเหล่านี้มันไม่ได้ถูกปลดปล่อยที่ปลายปล่อง ควันด้วยซ้ำมันรั่วไหลที่ตัวโรงงานเองก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านกฎหมายที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก พี อาร์ ที อาร์ ครับกฎหมายการรายงานการปลดปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษได้เนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหา ฝุ่น pm 2.5 ได้มากเลยซึ่งเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นมาตรการระยะกลางเพราะตอนนี้กำลังมีการผลักดัน กันอยู่ให้ผ่าน แต่ว่าเบื้องต้นล่าสุดก็คือในสมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตีความว่ามันเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินทำให้ถูกระงับเอาไว้นะครับ ส่วนมาตรการระยะยาวนะครับ มาตรการระยะยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้ก็มีความพยายามพูดกันถึงขั้นว่าจะย้ายต้นกำเนิดของมลภาวะเหล่านี้ก็คือโรงกลั่นเนี่ยแหละ ออกนอกพื้นที่กรุงเทพไปเลย ซึ่งเนี้ยถูกพูดถึงกันมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโรงกลั่นแห่งนี้ก็เช่าพื้นที่ของกรมธนารักษ์นะครับ ซึ่งก็จะมีอายุอายุกำหนดว่าจะหมดสัญญาเมื่อไหร่ ซึ่งมันใกล้จะหมด ใกล้จะหมดในเวลาเนี่ยอีกไม่นานนะครับ ก็เป็นไปได้ไหมที่จะย้ายแหล่งกำเนิดฝุ่นควันปริมาณมหาศาลเนี่ยโรงกลั่นบางกอกเขาจากเพจจากข้อมูลของเขาเองก็บอกว่าเขามีกำลังการผลิตสูงสุดนะครับ มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลนะครับ ต่อวันนะครับ ปริมาณผลิตสูงสุด อยากรู้ว่ามันเท่ากับกี่ลิตรก็เอา ห้าสิบเก้า ไปคูณนะครับ มีการพลังกำลังการผลิตสูงมาก ก็ในเมื่อมันอยู่ในช่วงที่ว่าจะหมดสัญญาเช่าที่ดินอยู่แล้ว เป็นไปได้ไหมที่จะพิจารณาเคลื่อนย้ายออกไป เพราะว่าทางตัวองค์กรตัวบริษัทเขาก็มีพื้นที่ที่เตรียมไว้แล้วอยู่แล้วด้วยนะครับ อันนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชวนให้นึกถึงต้นตอที่แท้จริงนะครับ ฝุ่นของฝุ่นว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ แล้วมันมีตัวแปรบางอย่าง ถ้ามองว่านี่คือสมการ มันมีตัวแปรบางอย่างที่เราไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนัก เราจะไปให้ความสำคัญกับการปลดปล่อยของคนเล็กน้อยๆ หลายๆคนให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันลด สมมติว่าสมมติเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด หรือปลูกไร่อ้อย แล้วก็จะไปเรียกร้องกับคนเหล่านั้น ซึ่งอาจจะมีจำนวนมากหลายแสน หรืออาจจะถึงหลักล้านก็ได้ให้เขาช่วยกันลด แต่ว่าต้นตอที่แท้จริงอ่ะ สมมุติว่าเป็นโรงกลั่นอย่างที่ว่าเนี่ยครับ เพียงเจ้าเดียวอ่ะ สามารถลดได้เทียบเท่ากับรถหลายแสนคัน เทียบกับการใช้รถของคนขับรถหลายแสนคันเลยก็ได้ ถ้ามาคำนึงถึงต้นตอเหล่านี้ก็มันก็มีโอกาสที่การแก้ปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า จะเป็นได้จริง แล้วก็ทำให้อากาศของเรากลับมาสะอาดขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ก็เรื่องราวสิ่งแวดล้อมเชิงลึก แล้วก็ที่มีความเข้มข้นแบบนี้ครับ ก็จะสามารถหาอ่านได้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ Earth Cry การต่อสู้และความหวังในวิกฤตสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างที่ฟังมาหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องร้ายๆ เรื่องน่าหดหู่ มีแต่ปัญหาปัญหาปัญหาเต็มไปหมด แต่ก็ผมเชื่อนะครับว่ามันมียังยังมีทางออกอยู่ ถ้าพวกเราช่วยกัน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ พยายามค้นคว้าหาความรู้ พยายามศึกษาเพิ่มเติม ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างก็น่าจะสามารถคลี่คลายและช่วยกันแก้ปัญหา กันได้นะครับ นอกจาก Earth Cry แล้วก็รวมถึงนิตยสารสารคดีด้วยนะครับ เราก็ถือว่าประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็น หัวข้อสำคัญที่ทางสารคดี ให้ความสำคัญอยู่แล้ว สามารถนำเรานำเสนออย่างต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถติดตามอ่านได้ครับ ทั้ง Earth Cry แล้วก็นิตยสารสารคดีด้วยครับ